โอ้มาพี่น้องใส่เมนูหมกหม้อหน่อไม้พี่น้อง หมกหม้อหมูสามชั้นพี่น้องโอ้ยอายตวนๆ พี่น้องมา แบบร้อนๆแล้วใหม่ๆพี่น้อง พู้นน่ะ แบบรัวๆเลยพี่น้อง หมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น มาพี่น้องมาเพื่อตักแล้วแล้วครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผมวันนี้มาพบกับบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บครับวันนี้บ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากิน หมกหม้อหน่อไม้พี่น้องหมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นพี่น้อง ใส่ ผักบัวพี่น้องผักบัวผักอิตู่ ตะไคร้ใบมะกรูดหอมๆพี่น้อง มาแซ่บบ่าวบ้านนาพี่น้องข้าวเหนียวร้อนๆคือเก่าครับผม จัดเป็นเมนูหมกหม้อหน่อไม้คือเก่าพี่น้องมื้อนี้ แซ่บรสใส่หมูสามชั้นพี่น้อง แบบรัวๆพี่น้องหอม ใส่ลูกโดดนำครับผม ลูกโดดพริกพริกหลอพี่น้อง หอมๆ อืม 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 แซ่บนัวครับพี่น้อง อืม อืม หอมพี่น้องเข้มข้นดีครับ ยุบลาว channel พี่น้อง กินผักครับนี่ลูกโดดโอ้ย ร้อนๆนะพี่น้อง อืม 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 แซ่บคักครับ แซ่บบ่ค่อยเลย มันแซ่บพี่น้องใส่หมูสามชั้นเนี่ย สินัวพี่น้อง หอมผักอิตู่ห่วยๆพี่น้อง เฮ็ดแล้วใหม่ๆเลยพี่น้อง เต็มหม้อเลย กินตอนร้อนแซ่บพี่น้อง ข้าวเหนียวคือเก่าครับผม เหนียวตุ้ยเลยโอ้ย จัดเป็นเมนูแซ่บๆคิดฮอดบ้านมาฝากพี่ตอนน้องครับ อื้อฮือ ผักได้เป็นผักกาดพี่น้อง ผักกาดอิหยังบ่เนี่ย บ่าวบ้านนาลืมชื่อพี่น้อง อืม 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 หอมนัวพี่น้อง หมกใส่น้ำปลาร้าพี่น้อง น้ำปลาร้านัวๆหอมๆพี่น้อง ตำข้าวเบื่อใส่ ตำข้าวเบื่อใส่โอลั่ว อืม อืม แซ่บพี่น้องแซ่บนัวคัก อืม อืม ใส่ต้นหอมสิหวานพี่น้อง ต้นหอมสด อืม หอมบั่วบ้านเราพี่น้อง บ่เผ็ดก็กัดลูกโดดใส่นำพี่น้อง ลูกโดดนี่ใส่แบบจุๆเลยครับพี่น้อง ใส่มาหลายเลย ผักอิตู่ โอ้ย ดอกงามๆเลย อืม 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 ตักขึ้นมาพี่น้อง โอ้ หิน เกือบแล้วเนี่ย เกือบมันแข้วแตก <laughs> อืม หมูสามชั้นมันๆนัวๆพี่น้อง โอ้ย พุ่นน่ะ ตอนใหญ่ๆ แซ่บๆบ่าวบ้านนาครับ อืม นัวๆข้นๆ อืม แซ่บๆเก่าๆผม นัวดีคัก ต้นหอมมันก็หวานๆพี่น้อง อืม อืม แซ่บบักอย่างคักเลยครับ สูตรบ่าวบ้านนาพี่น้องแซ่บๆแบบอีสานบ้านนาเลยครับผม อืม อาหารอีสานบ้านนาเราพี่น้องมีแต่แนวแซ่บๆครับผม อืม โรย อืม อืม โอ้ พริกหลอพี่น้อง จวดเป็นจวดเลย <laughs> ตำใส่อันหมกนี่ก็หลายเติบแล้วพี่น้อง พริกสุก มาใส่ลูกโดดนำพริกหลออั่นเป็นบักพริกเหลียงพี่น้อง <coughs> อืม อืม แซ่บนัวหลายพี่น้องสุดยอดครับ อืม แซ่บพี่น้องจวดจ๊าดดีคัก ใส่กับลูกโดด แซ่บๆนัวๆพี่น้องหมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นพี่น้องหอมๆจัดเป็นเมนูแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าครับผม มักกะไลถูกใจก็แชร์พี่น้องบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ channel พี่น้อง ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บไปนำเด้อครับผม ขอบพระคุณทุกการรับชมทุกทุกไลค์ทุกแชร์เลยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผมไว้พบพ้อคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ